สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง NangNang แฟนเพจนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันสูตรหวยลาวนะคะ เจาะ2ตัวบนล่างนะคะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 22 แล้วนะคะใครที่กดเข้ามาดูแล้วนะคะแอดก็ขอฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดใน EP ต่อๆไปนะคะ สูตรก็เป็นสูตรง่ายๆนะคะ ก็จะใช้เลขบวกกันเหมือนเดิมนะคะ ใครที่คำนวณไม่เป็นก็ดูให้จบคลิปนะคะ ดูไป ค่อยๆตามแอดนะคะ บางทีแอดอธิบายไม่ชัดเจนก็ต้องขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะคะ บางทีมันรีบเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าแอดจะใช้หลักไหนนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ใช้เลขบวกกัน หลักแสนก็จะเป็น7นะคะ หลักหมื่นก็จะเป็น8หลักพันก็จะเป็น8นะคะ หลักร้อยก็จะเป็น6หลักสิบก็จะเป็น1หลักหน่วยก็จะเป็น8แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เราใช้เลขหลักแสนบวกกับหลักหมื่นก่อนนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ แสนบวกหลักหมื่นก็จะได้5พันบวกหลักร้อยนะคะ ก็จะได้4 10บวกหลักหน่วยก็จะได้9นะคะ เราได้เลขออกมา3ตัว เรานำมาบวกกันนะคะ ฟังชัดๆนะคะ ได้เลขออกมา3ตัว5 4 9นะคะนำมาบวกกัน5บวก4บวก9นะคะ เท่ากับ18เราได้18นะคะ ได้ผลลัพธ์มาแล้วนะคะ18เราก็มาบวก6คงที่ บางคนบอกว่า6คงที่มาจากไหนนะคะ แอด test สูตรดูแล้วว่า6คงที่มันเดินแอดก็นำ6คงที่มาให้สมาชิกได้บวกกันนะคะ ถ้ามันหลุดไปหลายรอบนะคะ เราก็สามารถนำ หลักอื่นมาบวกกันนะคะ ว่าเลขคงที่ สมมุติว่าได้3คงที่แอดก็จะนำ3คงที่มาบวกกัน จนกว่าที่เลขมันจะดับนะคะ18บวกด้วย6เท่ากับ24นะคะ เท่ากับ24เราก็จะได้2กับ4มานะคะ เราได้แล้วชุดหนึ่งนะคะ เลข2กับ4เราจะนำ2ตัวนี้มามัดกับตัวไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกสเต็ปหนึ่งนะคะ หลักร้อยนะคะ เรายกตัวอย่างมานะคะ ก็คือเรานำหลักร้อยมานะคะ เราได้6แล้วนะคะ หลักร้อยเรามาลบ1แต้มนะคะ หลักร้อยจะได้6ลบ1แต้ม ก็จะเหลือ5เรานับเพิ่มไปอีก3นะคะ ก็จะได้7 8 9แบบนี้นะคะ เราก็จะนำมา เดี๋ยวแอดเขียนให้เดี๋ยวสมาชิกไม่เข้าใจเนาะ ร้อยนะคะ ลบ1แต้ม เท่ากับ x แล้วก็ บวก แล้วก็ นับเพิ่ม ไปอีก3นะคะนับเพิ่มไปอีก3เราได้เลขออกมาแล้วเราก็จะนำเลขมา มัดกันนะคะ นำเลขมามัดกันแบบไหนนะคะเราก็จะนำ2มัดกับ5แบบนี้นะคะนับเพิ่มไปเรื่อยๆเลยนะคะ เราก็จะได้2 5 2 6 2 7 2 8 2 9ไล่จนมาสุดนะคะ2ตัวหน้ามัดกับ5ตัวหลังนะคะ4 5 4 6 4 7 4 8 4 9นะคะเราได้เลขชุดออกมาแล้วเราก็จะนำไปแทงในวันถัดไปนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเลขจะเข้าหรือเปล่าเนาะยึดเลข4ตัวนะคะเลขออก4ตัวนะคะยึดในเว็บนะคะ ออก84นะคะมา84รอบนี้เข้า ดู วันถัดไปนะคะดูให้จบเนาะถ้าใครไม่เข้าใจ เหมือนเดิมนะคะได้3ได้2ได้8ได้3 2 8เราก็นำมาบวกกันนะคะบวกกัน3บวก2ได้5 5บวก8เท่ากับ13นะคะ ได้13บวกด้วย6คงที่นะคะ6คงที่เราบวกตลอดนะคะ ก็จะได้19ได้19แล้วก็ได้1กับ9มานะคะสเต็ปแรก ดูสเต็ปที่2นะคะก็ <coughs> หลักร้อย เรายกมาเลยนะคะหลักร้อยก็จะเป็น4นะคะ เราไปนับลดแต้ม4ลบ1เหมือนนี้นะคะ4ลบ1แต้มจะเหลือ3นับไปอีก3นะคะก็จะได้5 6 7แบบนี้นะคะ เราก็นำมามัดกันเราก็ได้เลขออกมาแล้วนะคะ1 3 1 4 1 5 1 6 1 7แบบนี้นะคะ93 94 95 96 97 ได้เลขออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเลขออกตัวไหน ออกล่างอีกนะคะ ล่าง51เข้า2วันติด สูตรนี้ใช้ได้ทุกวันนะคะ ใช้ได้ทุกวันที่หวยลาวออกนะคะ และก็สถิติหลุดน้อยมาก ลองเอาไปคำนวณใช้ในวันถัดไปได้นะคะ ในวันที่หวยลาวออกนะคะ เพราะว่าส่วนมากในห้อง VIP แอดก็จะไม่ค่อยวางหวยหุ้นนะคะ ส่วนมากก็จะวาง ยี่กี่5นาที เดี๋ยวดูรอบถัดไป ได้8ได้6ได้4นะคะ8บวก6เท่ากับ14เราเอาแค่ตัวท้ายนะคะ บวกด้วย4คงที่ก็เป็น18นะคะ ได้8บวกด้วย6เท่ากับ24นะคะ เหมือนเดิม เรายกมาเลยนะคะ1หลักร้อย เรามานับ ลดแต้มก็จะเหลือ0นับไปอีก3นะคะ ก็จะได้2 3 4แบบนี้นะคะ เราก็นำมามัดกันเหมือนเดิม2ตัวหน้ากับ5ตัวหลังนะคะ2 0 2 1 2 2 2 3 2 4 4 0 4 1 4 2 4 3ได้ออกมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่าออกตัวไหน ส่วนมากเลขออกมาล่างนะคะ มาล่างเยอะมาก เราก็เน้นล่างไปนะคะ เน้นล่างเยอะนะคะ ก็อย่าลืม ก่อนที่เราจะลงมือแทงนะคะ ก็อย่าลืมเทสสูตรดูก่อนทุกครั้งก่อนที่เราจะลงมือนะคะ เทสดูว่าสถิติย้อนหลังว่ามันเดินหรือเปล่าเนาะ อันนี้แอดก็นำสูตรมาให้มันเดินประมาณ10งวดแล้วนะคะ10งวด เพิ่งหลุดแค่1งวดนะคะ